ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกับบรรยากาศยามมื้อเช้า แดดกำลังอบอุ่นค่ะ มื้อนี้แม่มาลอนว่าสิไปแล่นค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้แล่นดอกพอดีแล่นมาพ้อย่างลงมาจากบ้านละ ลงมาพ้อหม้องหนองน้ำนี่ล่ะค่ะ บรรยากาศมันดีก็เลยอยากเก็บภาพบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเบิ่งนำน้ำใสใสค่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เล่นบ่ได้ละค่ะมันหนาวตอนมื้อนี้ก็อบอุ่นอยู่ค่ะ แต่ว่ามันมันหนาวมาหลายมื้อละ ค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมค่ะ แม่มาลอนมีแนวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ค่ะก็อัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมบ้านนิดนึงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบ่ได้บ่ได้เว้าสู่หมู่เจ้าฟังโดนแล้ว ตอนนี้ก็คือว่าแม่มาลอนนี่ก็ย้ายบ้านแล้วเด้อค่ะ อยู่หม้องเก่าบ่ได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการซ่อมแซมโดน จักสิอยู่จั่งใดกินจั่งใดเนาะแม่มาลอนก็เลยตัดสินใจย้ายบ้านค่ะย้ายขึ้นไปอยู่ชั้นที่ห้าค่ะพี่น้อง อัน ละคือแบบว่าคนเฮานี่คันบทชีวิตมันสิแบบว่าดวงมันสิตกเนาะค่ะเนาะ มันก็ตกอีหลีค่ะ <laughs> แบบเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอิหยังไปจั่งซี้นะค่ะพี่น้อง หนีเสือปะจระเข้ค่ะสองสามมื้อว่าหั้นก็เกือบไฟไหม้เรือนค่ะพี่น้องเรือนใหม่เด้อค่ะพี่น้องเกือบข้อยตายอีกแล้ว <laughs> มีแต่แนวสิเป็นข้อยละนาย แต่ว่าก็จักแม่นบุญค้ำนำสู่อิหยังเนาะค่ะพี่น้องก็รอดพ้นมาได้เรือนก็ยังขิวควันไฟไหม้อยู่พอดีต้ม เฮ็ดแนวกินไว้ค่ะพี่น้อง แล้ว แล้วออกไปซื้อของลืมคาวว่าเจ้าของเฮ็ดแนวกินไว้ความว่า คือว่าล่ะ มันเฒ่ามามันก็เฒ่าหน้าเฒ่าหลังค่ะเฮ็ดให้ลืม พี่น้องก็ระวังเด้อค่ะ ฟืนไฟ เออ ก็เป็นจั่งบุญจั่งคุณอยู่ค่ะ อันคิดได้ค่ะ พี่น้อง คิดได้ว่าเจ้าของต้ม อันเฮ็ดแนวกินไว้อุ่นค่ะ อุ่นอุ่นแนวกินบ่แม่นว่าอัน อันเฮ็ดแล้วก็ออกไปโลดจั่งซี้นะค่ะ คือว่าข้อยว่าข้อยสิอุ่นแนวกินไว้แล้วข้อยจั่งสิออกไปจั่งซี้นะบัดเทื่อบัดสิออกไปหั้นออกไปเลยค่ะ พี่น้องบ่ได้เบิ่งเกือบแม่นไฟไหม้เรือนอีก เลขที่บ้านยี่สิบเด้อค่ะ พี่น้องบอกไว้ <laughs> ใบ้หวยงวดนี้เด้อผู้ใดอยากได้ก็ได้ อยู่ชั้นห้าค่ะพี่น้อง แม่มาลอนฝันดีดีบัดนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์มื้อนั้นขึ้นมา ก็ใบ้หวยพี่น้องเด้องวดนี้ งวดวันที่สิบหกกันยานี่ ให้ไปเบิ่งไปซื้อเอาเด้อค่ะพี่น้องเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดห้าแปดจั่งซี้นะคะพี่น้องใบ้หวยให้หมู่เจ้าฟังนำ <laughs> เพราะว่าเจ้าของหลังจากที่ไฟเกือบไหม้เฮือน มื้อไฟสิไหม้เฮือนก็ตรงไว้กับวันที่แปดค่ะพี่น้อง หลังจากคืนนั้นมาก็ฝันดีค่ะ <laughs> ก็เลย ก็เลยอยากอันสิมาใบ้หวยหมู่เจ้าฟังนำ ค่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเข้าร่องเข้ารอยแล้วก็บ่ต้องเป็นห่วงเนาะคนอ่าผู้ใดที่ฮักแพงกันก็ได้ก็บ่ต้องเป็นห่วงแม่มาลอนก็ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำไปค่ะเทิงไปเฮ็ดงานนำเทิงเฮ็ดคลิปนำอันคลิปที่ไปเที่ยวนี่ก็ยังบ่ทันเบิดเด้อค่ะพี่น้องยังมีอ่า หม้องที่อยากให้โชว์ให้หมู่เจ้าเบิ่งอีกหลายหม้องอยู่ค่ะที่งามๆทางประวัติศาสตร์ล่ะ หมู่เจ้าก็จะเห็นความอลังการความสวยความงามของ อ่า สถาปัตยกรรมต่างๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะแต่ว่ามื้อนี้อันพอดีว่าเอาจั่งซี้ค่ะพี่น้องคือหมายถึงว่าคลิปที่แม่มาลอนไปเที่ยวน่ะมันตัดยากค่ะพี่น้องมันมันเป็นร้อยๆคลิปแล้วข้อยต้องมารวมกันข้อยต้องมาจัดสรรให้มันเป็นเรื่องเป็นราวจั่งซี้นะค่ะมันก็เลยแบบว่าใช้เวลาโดนจักหน่อยแต่มื้อนี้ แม่มาลอนก็เลยว่าโอเค เพื่อจะบ่ให้เป็นการเสียเวลาก็สลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะอัน มื้อนี้แม่มาลอนอยากสิมาเว้าเรื่อง สวัสดิการของคนเยอรมัน เป็นหยังคนอยู่พี้เพิ่นคือมีชีวิต อ่า ดี เพิ่นคือมีสวัสดิการทางทางด้านสังคมดี เพิ่นคืออยู่ดีกินดีว่าซั่นเถาะพี่น้องเพิ่นคือมีเงินไปเที่ยวบ้านเฮาจั่งซี้นะค่ะเป็นหยัง เออ อันนี้แม่มาลอนก็บอกพี่น้องตรงๆว่า ประเทศทางโซนยุโรป เยอรมันเป็นประเทศที่มีสวัสดิการทางด้านสังคมความเหลื่อมล้ำ อันทางสังคม บ่หลายคือคือทางประเทศอื่นค่ะก็อยู่อยู่อันดับอยู่อันดับต้นๆค่ะพี่น้อง <coughs> ที่สวัสดิการดี ดีจนพวกอันที่เกิดระหว่างที่ช่วงเกิดสงครามน่ะผู้ใดก็อยากมาอยู่ประเทศเยอรมันค่ะ เพราะว่าเงินเด็กน้อยก็ได้ เงินตกงานก็ได้ค่ะ คันเจ้าบ่มีการมีงานเฮ็ดเขาก็ซอยเบิดซุอันซุแนวค่ะพี่น้องซอยให้ได้มีอยู่มีกินซอยให้มีเรือนซานบ้านช่องอยู่ค่ะ อ่าคนที่อพยพหนีสงครามมาน่ะมาอยู่ประเทศเยอรมันจักร้อยจักพันจักหมื่นจักแสนคนเพิ่นซอยให้มีหม้องอยู่เพิ่นซอยให้มีบ่อนอ่าเสื้อผ้าหน้าแพรข้าวน้ำซ้ำปลาเพิ่นซอยให้มีกินมีอยู่ค่ะ แล้วก็ให้อยู่ดีนำบ่แม่นว่าอยู่บ่ดี ล่ะเงินมวลนี้มาจากทางใด ก็มาจาก คนที่เฮ็ดงานแล้วก็เสียภาษีค่ะพี่น้อง คนอยู่พี้ที่เฮ็ดงานน่ะเสียภาษีหลายหลายค่ะพี่น้องคือจั่งแม่มาลอนนี่ เงินเดือนเกือบ สามพัน ยูโรเด้อค่ะแต่ว่าฮอดมือข้อยอีหลีน่ะเหลืออยู่ประมาณพันกว่า เกือบครึ่งหนึ่งเด้ค่ะพี่น้องที่เขาตัดไปทุกสิ่งทุกอย่างเอา แค่ภาษีเฉยๆนี่ซื่อๆนี่หมู่เจ้าต้องเสีย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หักณที่จ่ายเลยเสียภาษีเข้ารัฐเข้าหลวง บัดเจ้าต้องเสียอีก เสีย อันยามเสียเงินประกันยามเจ้าตกงาน เดือนหนึ่ง ข่อยเสียบ่แม่นเกือบ เกือบหมื่นบาทค่ะ คันมันคิดเป็นเงินไทย ถ้าเกิดว่าข่อยตกงานนี่ ข่อยก็สามารถที่จะไป ยื่นเรื่อง ขอกินเงินตกงานได้ค่ะพี่น้อง บ้านนี้คันเจ้าตกงานมันก็บ่มีกำหนดว่ายามใดเจ้าสิได้งานเฮ็ดแต่มันก็สิมีข้อกำหนดกฎเกณฑ์ว่าเจ้าต้องอ่าส่งใบสมัครงานเด้อเดือนนั้นเท่านี้เท่านี้เท่านี้จั่งซี้นะค่ะบัดนี้ก็ต้องเอาหลักฐานม้วนนั้นส่งไปหา อันอำเภอหม้องที่เพิ่นดูแลได้ จั่งซี้นะค่ะพี่น้อง สรุปแล้วก็คือว่าอยู่ทางเยอรมันอยู่ทางโซนยุโรปเขาเจ้าเสียภาษีแพงค่ะเพื่อที่จะเอาเงินม้วนนี้ไปจัดสรรปันส่วนไปซอยทางด้านสวัสดิการทางด้านสังคมต่างๆทางโรงเรียนโรงเรียนก็บ่ได้เสียเงินเด้ค่ะ เด็กน้อยบ่ได้เสียเงินเรียนฟรีจนฮอดอายุสิบแปดปีค่ะพี่น้อง อัน เงินส่วนนี้เพิ่นเอาไปจัดสรรปันส่วนค่ะพี่น้องแล้วก็ เรื่องที่ดีอีกอย่างหนึ่งอยู่นี่เพิ่นบ่การคอร์รัปชันนี่เพิ่นบ่คือทางบ้านเฮา อืมเพิ่นเอาจริงเอาจังค่ะพี่น้องเพิ่นบ่ค่อย มันก็สิมีอยู่นั่นล่ะแต่ว่ามันคันบ่คือคือทางบ้านเฮาแบบกินกินเอาเป็นเอาตายจั่งซี้นะค่ะอยู่นี่เพิ่นก็สิ แบบว่ามันเห็นชัดเจนว่าคนที่ตกงานจั่งซี้เพิ่นก็บ่แม่นว่าต้องไปอยู่ บ่มีเรือนมีซานอยู่จั่งซี้นะค่ะมีอยู่มีกินเบิดค่ะเสื้อผ้าหน้าแพรเพิ่นก็ให้ เงินเพิ่นก็ให้ใช้ค่ะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าอันนี้มันประสบการณ์ตรงกับเจ้าของมาเนาะก็เลยรู้ว่า มันเป็นประมาณนี้ค่ะแต่ว่าคนที่เฮ็ดงานนะคะที่มีการมีงานเฮ็ดนี่อิหยังก็สร้างที่เป็นเงินเป็นทองนี่เพิ่นหักเอาเบิดค่ะหักภาษีค่ะพี่น้องภาษีนี่เสียแล้วเสียอีกถ้าแม่นผู้ใดเฮ็ดธุรกิจส่วนตัวอยู่นี่ได้เงินมาก็ต้องหักภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สิ้นปีมาก็มารวมอีก หักภาษีอีกรอบนึงค่ะพี่น้องหักแล้วหักอีกอีหลีเพิ่นจึงมีเงินกองทุนหม้องนี้เอาไปใช้หมุนเวียนในประเทศไปพัฒนาประเทศแล้วก็เอาไป จัดสรรปันส่วนซอยด้านทางสวัสดิการสังคมสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ ที่เฒ่ามาจั่งซี้เงินเพิ่นตั้งแต่ตอนเพิ่นบ่ทันได้เฒ่าเพิ่นเงินเดือนบ่หลาย พอเฒ่ามาเงินเดือนบ่พอค่าใช้จ่ายเพราะว่าเจ้าต้องไปอยู่บ้านดูแลผู้เฒ่าเนาะ อ่าบ้านพักคนชราเว้าง่ายๆซะข้อยเลยเว้าให้หมู่เจ้าฟังยาก <laughs> ที่เพิ่นต้องไปอยู่บ้านพักคนชราค่ะอันนี้หลวงผู้ใดบ่พอกินบ่พอบ่พอจ่ายหลวงเพิ่นก็เอาเงินกองทุนหม้องนี้ล่ะค่ะพี่น้องไปซอยไปจุนเจือเพื่อให้บ่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางสังคมที่ที่ที่แบบว่า มัน ความเหลื่อมล้ำทางสังคมสิบ่หลายค่ะพี่น้อง บ่หลายคือทางบ้านเฮาผู้ใดรวยก็รวยรวยจั่งซี้นะค่ะบ่แม่นเด้ค่ะพี่น้องอยู่นี่คนรวยก็รวยคือกันค่ะแต่ว่า โดยมาตรฐานแล้วคนก็สิมีอยู่มีกินส่ำๆกันค่ะพี่น้อง บ่บ่แตกต่างกันหลายค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่แม่มาลอนนำมาฝากพี่ต้อนน้องมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวมื้อใหม่ข้อยสิมาเว้าสู่ฟังอีก อันคันเฒ่ามาสิอยู่จั่งใดสิกินจั่งใดไปจั่งซี้นะค่ะพี่น้อง คันเงินเดือนบ่หลายก็สิเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่มาลอนก็ขอฝากพี่ต้อนน้องไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้าค่ะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ